สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ปันสุข Channel นะคะ ไม่เจอกัน สี่ห้า วัน คิดถึงเอ็มหรือเปล่า สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะ วันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคน อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสู้งานกันใหม่ วันนี้ขอมาหาก่อนคิดถึงค่ะ ใครที่คิดถึงปันสุขมาชมให้หน่อยค่ะ พี่ๆค่ะ มีงานสวยมาฝากอีกแล้วค่ะ งานสวยงานลายโบราณก็มีนะคะ วันนี้สิ้นไกวสาวบ้านไร่ก็มีเดี๋ยวเปิดให้ชมนะคะพี่ๆค่ะ ราคาเบาค่ะ <laughs> งานครูเอ็มราคาเบาเอามาแบ่งปันให้ใส่สวยๆค่ะ อ่า คลิปนี้ก็มีมีลายข้อหมูด้วยนะคะพี่ค่ะ อ่าลายข้อหมูที่รอบก่อนมันไม่พอนะ วันนี้เอ็มเอามาเพิ่มเติมอีกก็ไปได้มาสองสี เดี๋ยวรับชมกันไปทีละสีนะคะพี่ค่ะ อ่า มาเจอกันวันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อนฝนตกแต่ร้อนมากค่ะ ยังอยู่บุรีรัมย์อยู่ค่ะพี่ๆค่ะ ยังไม่ได้ไปกลับบ้านเลย คิดถึงบ้านเหมือนกัน อ้าวใครชอบ ผืนนี้บอกเลยว่างามนะ ใครชอบงานโบราณอยากไปต่อหัวซิ่นหรืออะไรพี่ๆดูลายใกล้ๆ สมอตีเกลียวนะคะพี่ๆค่ะ เจือยก็สวยมากค่ะ ไหมบ้านนะคะ เป็นไหมบ้านทางเส้นพุ่งค่ะ ส่วนเส้นยืนก็ยังคงเป็นไหมจุน แต่ว่างานไม่ขี้เหร่นะคะ พี่งานสวยค่ะ สมอตีเกลียวมาสองผืนนะคะ โทนงานใกล้ๆเป็นสีแบบนี้ เดี๋ยวน้องจะถ่ายภาพนิ่งแล้วก็เอาขึ้นไว้ข้างบนตรงนี้นะคะ พร้อมก็ติดต่อมาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม เก้า เดี๋ยวเอ็มทับตัวให้ดูเนาะ เผื่อมันไม่ชัดเจน เดี๋ยวเอ็มกางออกให้ดูประมาณนี้นะคะพี่ค่ะ เจือยเป็นอย่างนี้ ใครชอบลายโบราณ งานโบราณนี่งานสวยนานนะพี่ๆ เอ็มชอบ ถ้าเราไปต่อหัวซิ่นหรือว่าอะไรก็สวยมากๆค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลายนี้มีสองผืนค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจรับ อ่า ตัวนี้สมอตีเกลียวนะคะ ผืนที่หนึ่ง อ่า แคปภาพแล้วก็ส่งสอบถามเอ็มได้เลย ผืนที่หนึ่งสมอตีเกลียวนะคะ เดี๋ยวเอ็มขึ้นเบอร์โทรติดต่อไว้ด้านบนให้พร้อมกับภาพนิ่ง ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจรายละเอียดก็สามารถสอบถามได้ อ่า ขนาดผ้ากว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรมีมาสองผืนนะคะพี่ๆค่ะ หรือท่านใดจะรับทั้งชุดเลยก็ได้ นะ สวยนะคะ ดูงานใกล้ๆค่ะ รอบก่อนอ่าพี่ เอาไปก็สวยมากงานไปถึงมือพี่พี่พี่สาวบอกสวยมากๆขอบพระคุณมากค่ะที่อุดหนุน มาคนละสีค่ะรอบนี้สีประมาณนี้ สีประมาณนี้นะคะ สีประมาณนี้เลยตัดเสื้อหรือว่าตัดชุดตัดกางเกงเก๋ๆก็ได้ มาสองผืนนะคะผืนแรก เอ็ม เอ็ม เอามาให้ชมเรื่อยๆนะคะอ่า มีมาสองสีค่ะ ลายข้องหมูค่ะพี่ ตอนนี้ยังทนคงโทนนี่อย่างเงี้ยนะคะ มีแดงมีเทาแล้วก็มีออกชมพูม่วงตีเกลียวนะคะพี่ขาผืนนี้ข้องหมูนะคะทอแบบตีเกลียวหางกระรอกนะคะ ตัวนี้ติดจองไปแล้วสองผืนค่ะพี่ซาร่ารับไปสองรับไปผืนหนึ่งเหลืออีกผืนหนึ่งนะคะพี่ขาถ้าท่านใดสนใจสีนี้ค่ะ สีโทนนี้อ่ะตัวนี้ผืนที่สองนะคะคอกหมูอ่าคอกหมูหมูรหัสสองนะคะ ผืนสองลายคอกหมูค่ะ ถ้าท่านใดสนใจเหลืออีกผืนหนึ่งนะคะผืนหนึ่งติดจองไปแล้วค่ะ อ่าผืนสามคอกหมูเหมือนกันค่ะแต่เป็นงานโทนม่วงนะคะพี่ๆขา ม่วงแล้วก็ตัวนี้อ่ะ ตีเกลียวระหว่างสีสีเหลืองกับสีแดงนะคะมันจะเป็นประมาณนี้ สวยนะ นานๆมาทีนะคะรีบจับจองพี่ๆขา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะสำหรับลายข้องหมูหนึ่งลายข้องหมูตีเกลียวหางกระรอก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ต่อผืนนะคะพี่ๆขากว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะรอบนี้มาสองผืนอ่ารอบนี้มาสี่ผืนแต่สองสีนะคะตัวนี้รหัส รหัสสามข้องหมูนะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจแคปภาพติดต่อสอบถามเอ็มได้เลยหรือว่าจะดูภาพนิ่งก็ได้อ้าวมาอีกแล้วค่ะฝน <laughs> ฝนตกก็ช่างขายเหมือนเดิมค่ะ มาชมให้หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เอ็มด้วยนะคะพี่ๆขาคอมเมนต์ทักทายกันได้ค่ะ อ้าวใครรอใครรอเอ่ยผืนที่สี่อันนี้สีแม่ค้าเลยค่ะชอบเหลือเกิน พี่ๆดู สมอเชิงริ้วค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ เจือยก็งามค่ะใครชอบแบบนี้งานโทนม่วงนะคะเชิงริ้วเป็นสีชมพูนะคะ เจือยก็เป็นชมพูค่ะพี่ๆขา ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะพี่ค่ะ ผืนที่สี่ค่ะ สมอเชิงริ้วนะคะ โอ้ยพูดผิดพูดถูก สมอเชิงริ้วค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่อุดหนุนรอบก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ไม่อุดหนุนก็เข้ามาชมน้องหน่อยค่ะ ช่องเล็กๆนะคะ ผ้าไหมมาเรื่อยๆ มีไม่เยอะแต่มาให้ชมแบบสวยๆ ราคาถูกๆ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ อุ้ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ขออภัยค่ะ งานนี้รวมส่งแล้วนะคะ พี่ๆขาเย็บริมให้พร้อมค่ะ ผืนที่สี่นะคะ แคปภาพสอบถามได้ค่ะ ส่วนผืนที่ห้า ตอนนี้มีสองชิ้นนะคะ พี่ๆขาลายเดียวกันมีสองชิ้น ปากกาอีออมค่ะ งานใกล้ๆลายโบราณนะคะ พี่ๆขา ใครสะสมหรือใครต้องการแบบนี้ คือนานๆมาครั้งรีบจับจองนะคะ พี่ๆขาไม่ได้มากันง่ายๆนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ผืนที่ห้าปากกาอีออมค่ะ ลายนี้ก็สวยนะ ใครชอบลายตารางเล็กประมาณนี้ค่ะ งานโบราณ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆขา ถ้าต้องการถามรายละเอียด งานเป็นไหมบ้านนะคะพี่ๆขา แต่เส้นพุ่งเป็นไหมบ้าน ส่วนเส้นยืนยังคงเป็นไหมจุนนะคะ ผ้าน้ำหนักดีมาก ทุกผืนที่คัดมาค่ะ อาจจะไม่หนาเตอะมาก แต่ว่าก็ไม่บาง สามารถไปตัดใส่ได้อย่างสวยงามเลยแหละ น้ำหนักผ้าดีทอแน่นมากค่ะ ทุกผืนที่เอามาทอแน่นสวยนะคะพี่ๆขา เนื้องานดีมากเลย ราคาก็เบาด้วย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง รอบก่อนมาไม่พอกัน รอบนี้น้องเอามาจุๆใจรีบสอบถามเลยนะคะ <laughs> งานสวยๆ มีแต่ลายโบราณเลยค่ะวันนี้ เห็นพี่ๆถามมาเอ็มเลยเอามาให้ชมค่ะ อ่ะ ผืนสุดท้าย งามมาก สาวบ้านไร่ค่ะ สิ้นไกวสาวบ้านไร่ อืม ตัวจริงสวยมากเด้อ สีประมาณนี้นะคะ ยังคงโทนออก ออกแดงช้ำๆเนาะ ประมาณนี้ค่ะ สีจริงก็ประมาณนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อุ๊ย หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะพี่ๆค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท มีสองชิ้นนะคะ ซิ่นไกวสาวบ้านไร่มีสองชิ้นค่ะ ถ้างานแบบนี้ไปต่อหัวซิ่นจะสวยมาก เดี๋ยวเอ็มจะต่อหัวซิ่นมาให้ชมสักผืนหนึ่ง ใส่แล้วมันเก๋ดี เอ็มเป็นคนตัวเตี้ยเวลาตัวต่อหัวซิ่นก็มีปัญหานิดนึงแต่แต่อยากใส่เหมือนเขานะคะ เป็นคนตัวตัวเตี้ยตัวเล็ก แต่ก็ยังชอบงานต่อหัวซิ่นอยู่ ถ้าพี่ๆรับสนใจสอบถาม ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม เก้า ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ผืนสุดท้ายนะคะ ซิ่นไกวสาวบ้านไร่ แคปภาพสอบถามได้ ดูเนื้องานใกล้ๆได้ หรือไม่ก็เปิดกล้องดูได้ค่ะ งามมาก งานเอ็มคัดมาเนี้ยสวยถือว่าสวยมาก งานเป็นไหมบ้านนะคะพี่ๆค่ะ น่าสะสม น่าจับจอง ผืนนี้ลายนี้ก็นานๆมาที สวยเด้อ มาเอาเด้อค่ะ พี่ๆฟังร้อยเอ็ดมาเอาเด้อ ร้อยเอ็ดสารคาม มาอุดหนุนครูเอ็มค่ะ <laughs> คิดฮอดเด้อค่ะ เข้ามาเลย เข้ามาชมเลยค่ะ อ่า ฝากด้วยนะคะพี่ขา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วย อ่า ฝากคอมเมนต์ด้วยที่สำคัญ เพราะว่าถ้าคอมเมนต์แล้วก็ อ่า YouTube เขาจะเปิดการมองเห็นก็สามารถที่จะ อ่า แนะนำวิดีโอเราออกไปได้ ขอบพระคุณมากๆค่ะ